ครับ สวัสดีครับ เมียช่างพาทำพามาซ่อม ถังนะครับ เราจะมาเชื่อมถังนะครับ นี่นะครับ วิธีเช็คนะครับ วิธีเช็คก็คือ อุดนะครับ อุดทุกรูนะครับ อุดทุกรูนะครับ ถ้าตรงไหนมีอุปกรณ์ของเดิมก็ใช้อุปกรณ์ของเดิมนะครับ บนนี้ก็อุดประมาณนี้นะ ใช้ซิลิโคนนะครับยิงไว้ หรือจะใช้เป็น ของเดิมมัน ก็ได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยตรงเดิมมันจะเป็นขาฝั่งน้ำเข้ามอเตอร์นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ถอดออกอย่างนี้เราจะไม่เห็นนะว่ามันรั่วนะ ตัวนี้ก็เลย ส่วน ลมเราก็เอาเข้าตรงนี้นะครับ ซิลิโคนเป็นซิลิโคนนะ เราก็ได้ทำการจิ้มรูแล้ว ซึ่งจะมีแต่ลมเข้านะ ไม่มีลมออกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเชื่อมนะครับ ถ้าแบบนี้จะทำง่ายกว่า ถอดมอเตอร์ถอดเข้าถอดออกนะครับ เพราะว่าการเชื่อมมันต้องละเอียดนะ เชื่อมครั้งแรกอาจจะปิดไม่หมดนะ แล้วก็ต้องมาลองเทสแบบนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปเชื่อมกัน พอเชื่อมเสร็จแล้วก็ จะให้ดูรอยเชื่อมนะ แล้วก็จะมาเทสแบบเดิมนี่อีก นี่เป็นเชื่อมสแตนเลสนะครับ นี่นะครับ เราจะมาเชื่อมกันนะครับ โดยตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ซื้อมาก็ หลายปีนะ ไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะ ส่วนลวดเชื่อมก็ 4 มิลนะครับ เป็นสแตนเลสนะ เราเชื่อมเลยนะ เชื่อมรอบๆหลักน็อตนะครับ ให้มันแข็งแรงนะ แล้วก็ จะเชื่อม จนกว่าเราคิดว่ารูมันเหลือน้อยที่สุดนะครับ แล้วเราก็จะเคาะออกนะเคาะออกแล้วก็จะมาไล่เก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับ เคาะแป๊บนึงนะครับงานที่ได้นะ เดี๋ยวเราก็ไล่เก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับคือเป็นวงกลมเลยนะครับไม่ต้องยกนะทีนี้เชื่อมเป็นวงกลมเลยไม่ต้องยกนะ ครับผม ทีนี้ก็จะมาลองกันนะครับ วิธีลองก็ เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิด แก๊สนะมันจะอันตราย ดำนี่คือซิลิโคนนะครับกันสะเก็ดนะครับสะเก็ดมันจะกระเด็นติดนะ แล้วก็ อุดไป นี่หน้าตู้เชื่อมนะปรับไว้ที่100ประมาณ120 130เพราะว่ามีปัญหาเรื่องไฟตกนะครับตรงนี้ ตัวนี้เราก็จะจิ้มรูนะครับจิ้มรูลงไป เดี๋ยวเปิดลมแป๊บ จิ้มนะฮะ มันจะเข้าได้อย่างเดียวนะครับออกไม่ได้นะลม น้ำซันไลต์นะครับ มีรั่วนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เหลือจุดเล็กๆนะ ตัวนี้เราต้องมาซ่อมตรงนี้เอง เนี่ยความยากมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ถ้าเราไม่ได้ถอดตัวมอเตอร์ออกนะ มันก็จะ มีความยากนะครับ เดี๋ยวประกอบเข้าประกอบออก ไปติดตั้งแล้วก็ยังรั่วนะครับ แล้วก็คลาย แล้วเราก็จะทำการ เชื่อมทับตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ครับเราได้เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะ แล้วเป่าเขาบอก คือไม่มีแล้วนะครับ ฟองไม่มีแล้วนะ ก็ เป็นนั้นว่าใช้ได้นะครับ เชื่อมตู้เชื่อม อินเวอร์เตอร์ทั่วไปก็ใช้ได้นะครับ แต่ มันอาจจะหนาหน่อยนะ ถ้าเทียบกับเป็นเชื่อมสแตนเลส ถ้าเชื่อมสแตนเลสมันอาจจะบางนะครับ แต่ตัวนี้เราก็อาศัยเอา สิ่งที่เรามีอยู่มาใช้มาเชื่อมนะครับ ลวดเชื่อมก็หาซื้อได้ ทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะ 4 มิล 2.6 ก็มีนะ แต่ตัวนี้ใหญ่หน่อยเชื่อมหน้ามันก็จะได้เต็มเร็วนะ ครับ เดี๋ยวจะประกอบถัง แต่ขั้นตอนนั้นก็ คือ เอาไว้คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จะมา เชื่อมถังให้ดู แล้วก็วิธีเชื่อมถังก็ประมาณนี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ มีลมนะครับ นี่นะครับ เป็นนั้นว่าใช้ได้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ